M150
ครับ
นี่ไม่มีลิมิตชีวิตเกิน 200
อย่างคือว่าเกิน200
แต่ที่ตาอร่อยดีนี่
ตอนนี้ช่วงเซ็กซ่าครับพี่น้องครับลาอุ๋งอิ๋งกำลัง
มึงอยากมาด่ามึงบอกผิด
เฮ้ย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 
ผู้ใดอ่ะ
พระฤาษีมันใส่หนาว
เอฟซีพอไปหันหน้าเวทีครับพี่น้อง
มันบ่แม่นตาข้าพริก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไหว้พระเจ้าตากก่อน
คนเอียงมาดำได้ดำดีดำ
เออบ่ถือใจข่อยเลย
เบิ่งคักๆแน่น่ะ
พระธิดา ตัดสินประหารชีวิตบุคคลผู้นี้ด่วน
ประหารชีวิตหัวสุนัข
เอาลงหลุมเลยเอาลงหลุม
เคยเห็นอยู่ว่าเปาบุญจินบ่
มันบ่เคยว่าผู้ใดดีเที่ยได้ว่าแต่ข่อยฟังอยู่ตารางมัน
เอาแม่
เอาคันแน่ดีร้องว่าอุ๋งอิ๋งลูกสาวข่อยเบิ่งเอา
เอากล้า
เอาข้าบ่
อันนี้
ออกเลย
เอาพอเป็นเจ้าคือเกียรติกันเดี๋ยวแล้วว่าอีหยังไงเจ้า
ฮะ
แล้วว่าอีหยัง
ว่ากูกาข้าวพริกมาเนาะ
เอาว่าเจ้ากาข้าพริก
กูนี่กำสีบักว่าสีชมพูหวานเบอร์เขาว่า
โอ้ยมันกะกำคือเขาว่าล่ะพอเอ้ย
กูสิไปเป็นแอดมินในงอ
เป็นเหรอเป็นเหรอเราไม่ต้อง
อะไร
ขอท่าเปลี่ยนอย่างแนวให้สีจ้ะ
พ่อฟ้าเข้าใจพ่อทั้งประชุมทั้งแรงนี่น่ะ
ก็สิเฝ้าแล้วเนาะ
หยุดหยุด
เป้าฮะ
ท่าแป้งบ่ได้ท่าหนาได้เลย ท่าหน้าผากคนนี้
เชียวมึงตี
เขามาเบิ่งหลานี่
ว่าหันที่หลานร้องเพลงรัตนาพรวอนแฟนคอยกันเลยมาคอยนี่ก็มีคือกันจอนปอนวอนแฟน
มันขึ้นว่าจังไหนเหรอ
เอา
เอา
อันนั้น ลาฮัตนาพรเป็นบ่ล่ะคอยกับเปลี่ยนเส้นเป็นวางจอนฟอนแต่ว่าพอแหลมเราก็มาคือกัน
ว่าจังไหน
วานอนวอนแฟน
บ่มีผู้ใดว่าเนี่ยอยู่บนหันหน้าทุกคนแม่กล้องแม่กล้องตอนนี้กำลังไลฟ์สดในกลุ่มเปิดพี่น้องที่กำลังดูในกลุ่มเปิดขณะนี้นะครับ
เอียงว่านอนนอนเปลี่ยน
วานอนวอนแฟน
ไม่ยังก็บอกว่านอนวอนแฟนคัดแปลง่ายๆว่าต้องไปคิดอย่างไรก็คือ ลิงคิดฮอด
เออ
ลำเพลินลำแพนมาแล้ว
ลิงคือทอดหรือว่าลิงส่งเครื่อง
เอา
มือนี่ผู้ใดออกนะฮะผู้ใดบ่ยิ้มผู้นั้นถือหักค่าตัว500หัวหน้าประชุมแล้วกูยิ้มแล้วนะกู
งานนี้บอกเงาได้ไปก่อนหมู่ มันเอาตั้งแต่บาทแรกเลยแค่เขียนมาเขียนมายิ้มอย่างเดียว
เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วของมากครับผมมีเก้าอี้ผมมีสารนางเก้าอี้อยู่ข้างในนางน้ำที่นะครับแล้วก็เครื่องดื่มมี่นะครับสองฝั่ง
สองฝั่งนี้ขอบคุณ
มาเลยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทีมงานฝ่ายช่วยประมวลเจนีประเพลิน ขอบคุณทางผู้จัดการนะครับขอบคุณพี่ตายนะครับที่ประสานงาน ขอบคุณพี่ดำนะครับขอบคุณวันนี้ประสานงานทั้งวันในพร้อมทีมงานนะครับขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะครับนี่คือทีมงานของห้างเยศนะครับที่ช่วยดูแลประสานตั้งแต่เดินทาง
ขอบพระคุณแม่ค้าที่อยู่ในตลาดห้างเย็ดด้วยนะครับ
เย้
ห้างอะไรนะ
ห้างยังก่อนห้าง
สอเสือสะกด
กูบอกว่า
ห้างสระเอยอยักษ์สอเสือ
อย่าเบิ่งคักไหลอย่าเบิ่งคักไหลหนังญี่ปุ่นน่ะนะ
มานี่มานี่
มันไม่ได้เป็นมาหนังญี่ปุ่น
ห้าง yes มันแปลว่าใช่เข้าใจปะ
ใช่ใช่
สมมติว่าเขาย่างไปเนี่ยไปเห็นห้างโอ้ yes
เออ
ฮะ
ใช่
เรียกให้ถูก
แมน
เจ้าก็เว่าถึงเลยคอยก็เว่าสั่นๆก็ไปเจ๊
โอ้ย
ไปปรึกษาก็พอแล้ว
กูบอก
จ้าจ้าจ้าต้องขอยาง
นะ
ไปเจ๊
เนี่ย
มึงเล่นหนังมึง
มึงเรียนอย่างมึงก็ถามมูเนี่ยเรารู้เรียกนะมึงก่อนนะเอา
เดี๋ยว
เอาละกูอายแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่
เออ
เจ้าเบิ่งหน้ามันคักๆดู
เฮ้ยจีบสาวเป็นไหม
ฮะ
ชอบไหมชอบไหม
เอา
ช่วยบอกก็บอก
เปิดโอกาสให้ลูกพี่
เบิ้งกูสิผ้ามา
อ่ะ
น้องสาวจ๊ะ
น้องสาวจ๋า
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 พี่เห็นน้องแล้ว
พี่เห็นน้องแล้ว
พี่มีความรู้สึกรักขึ้นมาทันที
ครั้งแรกเลย
น้องรักพี่ไหม
เบาไปน้ำพ่อเบาน้ำพ่อพี่พ่อ
เว้านะกู เห็นกันแล้วน้องชอบพี่ไหม
ชอบมาก
เบาน้ำพ่อพี่พ่อพูด
พี่เห็นน้องครั้งแรกชอบพี่ไหม
ชอบพี่ไหมชอบไหม ไม่ตามน้ำให้หน่อยชอบไหม
ชอบไหม
ชอบไหม
ฝืนหน่อยก็ได้
ชอบมากชอบ
พูดได้ไหม
น้องเห็นพี่แล้ว
พ่อมันได้ดีใจใช่ไหม
น้องเห็นพี่แล้ว
ชอบไหมชอบไหม
น้องเห็นพี่แล้วน้องชอบมาก
ชอบไหม ฝืนหน่อยฝืนหน่อย ไม่เป็นไรชอบไหม นี่ชอบก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยว
มาภาคบังคับอยู่เลยไหม
รถรถตาย
ไปแล้ววัน
มาพูดต่อตอนนี้เขา ผู้หญิงเขาชอบเราแล้วไหม
เอาต่อ
ผู้หญิงเขาชอบเราแล้ว
เอาแบบภาพร่วมภาพร่วม
ใช่
เอา
ชอบจริงๆใช่ไหม
ชอบจริงๆใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าวันนี้
ถ้าสมมติวันนี้
พี่แสดงเสร็จ
สมสมแม่
ถ้าสมมติว่าพี่แสดงเสร็จ
ถ้าสมมติพี่แสดงเสร็จ
พี่กลับอีสาน
พี่กลับอีสาน
ถ้าน้องคิดถึงพี่
ถ้าน้องคิดถึงพี่
วันเพ็ญ15 ค่ำ
วันเพ็ญ15 ค่ำ
จุดธูปหนึ่งดอกนะจ๊ะ
พอท่านตาย
บอกว่าตาย
เดี๋ยวว่าสิพามา
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คิดถึงมากๆ 14 15 ค่ำเดือนดับ
คิดถึงมาก
เอามาไป
คนอีกอย่างมาขึ้นนกกระทาก่อนสูง
กูสิเศร้ากินนกกระทาแต่แล้วกูสื่อกูคือพอหนากูเศร้าสื่อขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงคือหมักลวงเนี่ยบ่ คือหมักลวงเนี่ยบ่
แม่งบอก
ปาด ปากเอ็นี่จีบสาวเป็นที่ขึ้นลูกเราไม่จัดเต็มพื้นเลยนะ
บ้าสิคนละดอกไป
เบิ่งแต่ของแนี้ก็ซ้ำได้แล้วก่อนได้เนี่ย
ลำเพลินกับลำเพชรอย่าบอกหน้า
เอาของเงี้ยวเสือไปใส่บัตรนี่
ลำเพลินโอ้ยมาแล้วหลานข่อยมาแล้วคุณลำเพลินกับลำแพนมาแล้ว
ใช่เอาเอ็ดดี้กับเจเวอร์ไปเก็บให้หน่อยถ้างั้น
มาดู
หลานกูว่าลึงไปรีก่อน
นั่นแหละมันบ่หายเนาะ
อ่ะมอดเราอยากฟังเพลงเก่าๆเดี๋ยวเสียอุ้งอิงร้องเพลงเก่าๆหนึ่งวันหนึ่งเพลงคือกัน
เพลงเก่า
เออเก่าๆเดี๋ยวให้พ่อมอดร้องสู่ฟังก่อน
อุ้ยภาษาไทย
เอาที่เก่าๆนะเพื่อนมึงอย่าไห้ที่หลังกูบอก
มีฮอน
ไม่ให้เราฟังเป็นวัด
ที่ลำแพน
ขาดเธอขาดใจครับอาจารย์ครับเอาง่ายๆเนาะขาดเธอขาดใจของอาจารย์เฉลิมพลวรรณคำให้พี่น้องฟังครับพี่น้องครับไหนมีคนโคราชบ้านฉันบ้างไหมพี่น้องมาเนี่ย
ทำไมถามหาแต่คนโคราชแท้
ถามหาตัวพี่น้องฉันนะ
พี่น้องอีสานมาหมดไหมเรา
อีสานกับพี่น้องฉันคือกันแหละ
จ้ะ
จริงๆฉันเป็นลูกครึ่งเนี่ย
ครึ่งไหน
พ่อเป็นคนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามแม่เป็นคนอำเภอเสริงสางจังหวัดโคราช
โอ้
ฉันเป็นลูกครึ่ง ไทยก็ได้โคราชก็ได้
เออ
อ๋อ
ภาษาอีสานก็ได้
นี่อันนี้ก็ลูกครึ่ง
มึงไม่ต้องพูด
พ่อมันเป็นคนแม่มันเป็นปอบ
จ๋าอ้าวลำแพนลำเพลิน
อ้าวลำเพลินมาแล้วลำเพลินมาลำเพลินมาลูกมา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 ลุงจัดการให้แล้วมันไม่มาแล้ว
อยากใช้มือ
ยายเมื่อไม่มาแล้วยายเมื่อไปแล้ว พี่ลำแพนในสัญญาว่าเราไม่เกลียดกันแล้วไง สวัสดีค่ะ
เห็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงล่าง คิดเห็นหน้า ดวงดาว สุดอาวรณ์หัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนเคยนอนบัดนี้ไม่มีงามงอนเขาจรหนี จาก
ไม่อยากฟังแบบสไตล์เสียงจริงยกเนี่ย
บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง ตายนานคิดถึงเรื่องรางแทบขาดใจ โอ้แม่กูร้อนเลยเจ้าจากพี่ ทิ้งไว้แต่รอยอะไร ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมใครปวดระบม หรือพบรักใหม่ ลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลม ตรอมตรมต้องขาดใจ ตาย จงคืนกลับมาสู่รังรักเรา พี่นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอ็นกาย ให้มันเหมือนเดิมเป็นสุดที่รักของชายตราบชั่วฟ้าดินมาลายขาดนางเคียงกายที่คงสิ้นลม
เ
EO เครื่องดื่ม อย่าลืมนะพี่น้องสองฝั่งซ้ายขวา M150 น้ำกะทิอร่อยดี โอ้ยเด็กหน่อยมันยัง ลูกสาวบอสนะมึง
โอ้ยเรียกอย่างนี้เลยร้านลานกันเลยเหรอ
จงพี่นางต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเห็น กาย ให้มันเหมือนเดิมเป็นสุดที่รักของชายตราบชั่วฟ้าดินมาลายขาดนางเคียงกาย พี่ คงสิ้น ลา
ไม่ค่อยได้ร้องไม่ค่อยได้เล่น ดนตรีห้องตรงเฉลิมไม่ไปนาน
โอ้เสียงดีกันมาได้
โอ้ยบอกมึงเลย